ครับผมแฟรงค์จาก DNAKE Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัว วิดีโออินเตอร์คอมที่ใช้กับสำนักงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมาก ถ้าเป็นพนักงานจะเข้าตึกเองครับ เราเดินมาจะมีฟังก์ชันที่เป็น face scan ครับ เราใช้ใบหน้าเราสแกนเข้าตึกได้เลยนะครับ อันนี้ประตูเปิดแล้วเข้าตึกได้เลย แต่ในกรณีที่ ผู้มาติดต่อนะครับที่ไม่มีสิทธิ์เข้านะครับ มันจะมี contact ตรงนี้นะครับ สมมุติเราไม่รู้ว่าเราจะติดต่อแผนกไหน หรือถ้าเกิดเราเมมไว้หลายแผนกมันจะมีขึ้นเลยแผนกบัญชีการเงินต่างๆ อันนี้ผมเมมแค่แอดมินอันเดียว ผมกดโทรหาแอดมินนะครับ แอดมินข้างในเขาจะรับสายพูดคุยกับผมแล้วก็สั่งเปิดประตูนะครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวรบกวนเปิดประตูให้หน่อยนะครับ เปิดประตูให้หน่อยครับ พอเขาสั่งเปิดประตูแล้วสัญญาณจะคลิก ลงมาเครื่องนี้นะครับ วิธีการใช้งานของเครื่องนี้ง่ายมาก พนักงานเข้าเองใช้ใบหน้า ใช้การ์ด ใช้ PIN code แล้วก็แอปพลิเคชันเปิดได้นะครับ ถ้าผู้มาติดต่อกดเบอร์ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าข้างในเขาทำงานกันยังไงนะครับ พอได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาติดต่อคุณเด่งครับรบกวนเปิดประตูให้หน่อยครับ
ได้ค่ะสักครู่ค่ะ
กรณีที่เราใช้ในออฟฟิศนะครับ เราจะทำการอินเตอร์คอมหากันภายในอันนี้ผมจะโทรไปห้องผู้บริหารนะครับ เราเมมเบอร์แล้วกดจิ้มเบอร์ไปเลยนะครับ มันก็โทรส่งขึ้นไปเดี๋ยวรอเขารับสายนะครับ
ว่าไง
สวัสดีครับพี่เน่งได้ยินไหมครับ
อ๋อได้ยินครับมีอะไร
ครับพอดีเดี๋ยวจะมีเอกสารไปให้เซ็นนะครับพี่
อ๋อโอเคครับขึ้นมาได้เลยครับ
โอเค โอเคครับ อันนี้เป็นกรณีที่เราโทรคุยกันภายในนะครับ มีกี่แผนกแล้วก็เมมเบอร์ไว้เลยได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันสามารถใช้แทนตัวแท็บเล็ตได้นะครับ เราสามารถท่องเว็บไซต์หาข้อมูลหรือโหลดแอปพลิเคชันลงมาในนี้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า Android ครับ ตอนนี้ผมลงแอป Google Chrome ไว้ครับ บางทีผมจะหาข้อมูลหรือผมจะทำงานอยู่กับเปิดเพลงฟังก็ได้นะครับ ผ่านตัว Android ตัวหน้าจออินเตอร์คอมตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอที่เป็นแบบ stand ตั้งโต๊ะนะครับ เหมาะสำหรับตั้งโต๊ะทำงาน โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดู โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ ก็คือจอตัวนี้จะเป็นแบบ stand จะมีขาตั้งนะครับ เราสามารถตั้งกับโต๊ะทำงานได้เลย อย่างที่บอกว่าเป็น Android สามารถท่องเว็บไซต์ได้ เราใช้แทนแท็บเล็ตหาข้อมูลได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นกรณีที่ เจ้านายนะครับจะโทรไปสั่งเอกสารสั่งของต่างๆนะครับ เดี๋ยวรบกวน นี่ครับเป็นวิธีใช้งานสไลด์มาเจอชื่อนะครับ กดโทรไปเลย
ติ๋มเดี๋ยว ตัวสต็อกที่เป็นแบรนด์อื่นนะครับ เดี๋ยวช่วยเอาขึ้นมาไว้ในห้องสต็อกด้วยนะ โอเคครับขอบคุณครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ การเรียกดูมอนิเตอร์ที่ตัวกริ่งหน้าบริษัทนะครับ เพื่อดูว่า มีใครมาส่งของนะครับ อันเนี้ยเราจะได้ยินเสียง แล้วก็ภาพ ของคนที่อยู่หน้าบริเวณกริ่งนะครับ กรณีที่เรา กดปุ่มไมโครโฟนเนี้ยให้ ใช้งานเราสามารถสนทนาได้ทันทีเลยนะครับ หรือจะกดเปิดประตูนะครับเราก็สามารถกดเปิดให้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นการพรีวิวจาก จอภาพไปสู่กริ่งบริเวณด้านหน้านะครับ
การใช้งานคร่าวๆนะครับของตัววิดีโออินเตอร์คอมแบรนด์ DNAKE นะครับที่ใช้กับออฟฟิศสำนักงานนะครับ ถ้าใช้กับบ้านคนหรือองค์กรต่างๆนะครับ ก็ใช้เป็นรุ่นนี้ได้ครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบมีกล้องในตัวที่เป็นจอโทรหากันเห็นหน้ากันของสองฝั่ง แต่ถ้าเป็นแบบไม่มีกล้องก็จะโทรหากันได้เหมือนกัน แต่แค่ไม่เห็นภาพนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ